โจทย์ในโลกของยุคนี้เราจะต้องตั้งหลักในเรื่องของมุมมองต้องเข้าใจ generation เด็กใน generation นี้เนี่ยเขามีมุมมองเขามีความคิดอย่างไร
อา
แล้วการเรียนการสอนเราเนี่ยจะทำอย่างไรเพื่อจะทำให้เด็กรุ่นนี้เขาได้รับองค์ความรู้จากเราแล้วเขาเปิดใจแต่ก่อนเนี่ยก็มีการคุยกันแม้กระทั่งว่า ChatGPT
ค่ะ
ห้ามให้เด็กใช้ห้ามให้เด็กใช้ระบบ
ไม่ใช่แล้ว
เอ ไอ เพราะว่าเวลาอาจารย์ให้การบ้านไปเด็กไปใช้ ChatGPT ไปใช้ เอ ไอ ก็แป๊บเดียวเขาทำการบ้านได้แล้ว
ค่ะ
มันห้ามกันไม่ได้โลกยุคนี้เนี่ยเรื่องเทคโนโลยีมันไปไกลเหลือเกินเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องใช้
ค่ะ
tool ที่มันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไปทำยังไงให้เด็กเขาใช้ เอ ไอ ให้มันสุดๆเข้าไปอีกสิ่งที่เขาเรียนรู้มาแล้วเนี่ยอาจารย์จะต้องรู้มากกว่าเขาแล้วก็ apply ในเรื่องของ เอ ไอ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ChatGPT ทำยังไงให้เด็กของเราเนี่ยรู้จักวิธีการรู้จักการตั้งคำถามที่มันว้าวๆแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ให้ได้มากที่สุดนี่คือทิศทางที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากพี่ก็เคยได้ยินจากหลายๆมหาลัยมีการพูดคุยกันว่าอาจารย์ห้ามให้นักศึกษาใช้
เครื่องค่ะ
ChatGPT แล้วเลยบอกว่าถ้าห้ามเนี่ยแสดงว่าเขาไปผิดทางแล้วณตอนนี้เนี่ยเด็กจะใช้ tool หรือจะใช้อะไรต่างๆก็ตามอาจารย์ก็ต้องรู้ว่าโลกของเราในตอนนี้มันมี tool มันมีศักยภาพในการเข้าถึงนะฮะองค์ความรู้ได้มากแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้องค์ความรู้ซึ่งจริงๆอาจจะไม่เรียกว่าองค์ความรู้ก็ได้นะอาจจะเป็น Data ที่เด็กเขาได้รับเนี่ยมันคือ knowledge จริงๆบางอย่างเนี่ยมันมีทั้งข้อมูลที่ก็ได้มามันอาจจะจริงไม่จริงแต่จะทำยังไงให้การเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษามากที่สุด